3 เทคนิค เผาผลาญไขมันโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกาย สวัสดีค่ะครูนางสอนลีนนะคะ ข้อที่ 1 ทานแป้งและน้ำตาลให้น้อยที่สุดนะคะ น้อยแค่ไหนก็คือน้อยกว่า100 กรัมต่อวันนะคะ เน้นทานอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ วันละ 3 ฝ่ามือ ไข่ 3 ฟองเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ 1 ฝ่ามือนะคะ และควรทานอาหารที่มาจากธรรมชาติ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือการทำ IF หรือ Intermittent Fasting นะคะ การทานก็คือทานเท่าเดิม เพิ่มเติมแค่เปลี่ยนเวลาการทานแค่นั้นเองนะคะ ยิ่งเรามีช่วงฟาสต์หรือหยุดทานได้นานเท่าไหร่นะคะ ร่างกายเราก็จะมีการดึงพลังงานเก่าไขมันเก่าออกมา เพื่อที่จะเผาผลาญไขมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือหยุดนับแคลอรี่นะคะ แต่ควรเลือกทานอาหารอย่างชาญฉลาดนะคะ ควรทานอาหารที่มีโปรตีนสูงจากเนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่นะคะ แล้วก็ทานอาหารไขมันที่มีไขมันชั้นดีนะคะ จากถั่วเปลือกแข็งหรืออะโวคาโดนะคะ และก็ควรทานอาหารที่มีแป้งต่ำ เช่นผักใบเขียวต่างๆนะคะ ผักกะหล่ำบรอกโคลีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หากคุณต้องการรู้สาระดีๆ ส่งตรงถึงบ้านคุณทุกวันนะคะ อย่าลืมติดตามเพจครูนางสอนลีนได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ